สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตำราโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวง การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ แล้วก็บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับ ชาวสองด้วยนะคะ บางคนก็จะมาดูเผื่อแผ่ให้กับคนที่ คนที่รักนะคะ คนรักพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะเสียงเบานะคะก็ รบกวนนะคะเปิดวอลลุ่มให้ดังขึ้นนะคะ หรือว่าใช้หูฟังร่วมด้วยนะคะ จะได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Lover นะคะ คิงถือเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ Hangman ค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ Devil ค่ะ มาทาง Lover แล้วก็ Devil เลยนะคะ ห้าดาบค่ะ ห้าไม้เท้า ห้าดาบมานะคะ The Magician ค่ะ และ Outcome นะคะ ได้เป็นไพ่ The World ค่ะ โอเค ชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนนี้นะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบ ห้าใบเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ห้า ห้าจริงๆด้วยนะ นับหลายทีมากไม่แน่ใจนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมา ห้า ใบนะคะ ในพื้นดวงของคุณนะคะ เดือนนี้นะคะ จะส่งผลอย่างไรนะคะ กับ ดวงของคุณบ้างนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ใบแรก ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ได้เป็นไพ่ Lover นะคะ ไพ่ Lover ใบนี้นะคะ อยู่ในตำแหน่งตัวตนของคุณและจิตใต้สำนึกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ หมายรู้สึกว่าในเดือนนี้ตัวคุณกำลัง กำลังมองเป้าหมาย อ่า กำลังมองเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันมี passion มากๆนะคะ คุณอยากจะให้ไปถึงตรงนั้นมากๆ อย่างเช่นในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานนะคะ คุณอาจจะแบบมองงานนี้ ตำแหน่งนี้ที่องค์กรนี้ไว้ แล้วคุณกำลังที่จะสั่งสมประสบการณ์ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไปสมัครณตำแหน่งนั้นได้ไปอยู่ณจุดๆนั้นกับองค์กรนั้นก็ได้ หรือบางคนนะคะ แอบชอบใครสักคนหนึ่ง มี passion มากๆ เขาน่ารัก เขาสดใส เขาใจดีนะคะ เขามีแรงดึงดูด คุณก็พยายามที่จะทำตัวให้ดีขึ้น เพื่อที่จะ เริ่มไปทำความรู้จักกับเขาแบบนี้ก็ได้ มันเป็น passion ที่ดีนะคะ เป็นเป้าหมายที่ดี คุณมี passion คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน กับสิ่งที่คุณกำลังจะวางแผน แล้วก็จะกำลังจะทำนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับในเรื่องราวของการงานนะคะ มาเริ่มต้นจากการทำงานเลยนะคะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมาหนึ่งใบก็คือไพ่ห้าไม้เท้านะคะ การงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ คุณกำลังมอง หางานที่มันใช่ งานที่คุณ เขาเรียกว่างานที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณ ทั้งในเรื่องราวของ อ่า ค่าตอบแทนนะคะ ในเรื่องราวของการ เขาเรียกว่าสังคมในที่ทำงานนะคะ ความสบายใจในการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ตรงใจตรงความต้องการที่จะทำของคุณมากที่สุดนะคะ แต่งานนี้มีคู่แข่งแน่นอน การที่จะไปสมัครงานนะ องค์กรใดองค์กรหนึ่ง หรือตำแหน่งงานที่คุณสนใจนะคะ มีคู่แข่งแน่ๆ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย แต่ตัวคุณอย่า เขาเรียกว่าอย่า อย่า อย่าขาดความมั่นใจนะ ไพ่ The Magician ไพ่ของหมายเลขหนึ่ง เป็นไพ่ของการเริ่มต้น คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อน ไม่ว่าจะมีคู่แข่งเยอะน้อยเก่งหรือว่า ไม่เก่งอะไรขนาดไหน ตัวคุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ คุณถึงจะชนะ ถ้าหากว่าคุณมั่นใจในตัวเอง ชนะใจตัวเอง ดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวใครนะคะ จงเดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีด้วยที่จะเข้ามานะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ในเดือนนี้นะคะ การงานนะคะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ วุ่นวายในที่นี้หมายถึงว่างานเยอะค่ะ งานเยอะเพราะว่า เจ้านายนะคะ มองเห็นถึงศักยภาพการทำงานของคุณนะคะ เขาก็จะป้อนงานมาให้คุณนะคะ แล้วก็มอบหมายงานที่สำคัญสำคัญมาให้คุณ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง The Magician นะคะ แล้วก็เขาไว้ใจที่จะให้คุณเนี่ยทำงานนี้นะคะ แล้วก็มั่นใจว่าคุณจะทำงานนี้ได้สำเร็จลุล่วง แต่ถามว่ามันจะมีปัญหาไหม มีแน่นอนนะคะ ทุกที่ที่ทำงานต่างคนต่างพ่อต่างแม่เมื่อมาอยู่รวมกันนะคะ ทัศนคติอาจจะไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายที่จะทำให้งานมันสำเร็จลุล่วง ก็จะยังจะเป็นเป้าหมายและงานมันก็ยังจะสำเร็จอยู่ แต่อาจจะมี อ่า เขาเรียกว่าอาจจะมีคุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่เก่งมากๆ หรือว่าร่วมงานกับใครหลายๆคน ก็อาจจะมีทัศนคติที่เขาเรียกว่าไม่ตรงกันบ้าง แต่ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณและเพื่อนร่วมงาน นะคะ มองเห็นถึงเป้าหมายและเส้นชัยของการทำงาน ยังไงก็แล้วแต่นะคะ จุดมุ่งหมายเหมือนกันเนาะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะ ต้องปรับจูน ต้องคุยกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะลดความขัดแย้งนะคะ แล้วก็มองไปในทิศทางที่เดียวกันนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะ คนที่เป็น นายตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ ในเดือนนี้นะคะ มีคู่แข่งมาแน่นอน คู่แข่งในทางธุรกิจทางด้านออนไลน์นะคะ คู่แข่งที่เรา เราอาจจะอยู่ที่แจ้ง เขาอาจจะอยู่ที่ลับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีคู่แข่งเข้ามา แต่ไม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะคู่แข่งจะเก่งกาจ หรือว่าจะก๊อปแบรนด์ หรือว่าจะอะไรขนาดไหนเนาะ ไม่รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะต่อสู้นะคะ พร้อมที่จะ ต่อสู้กับปัญหานี้นะคะ ไม่ ไม่ใช่ไปต่อสู้กับ กับคู่แข่งแบบว่าไปตบตีหรือว่าไปแบบอะไรกันไม่ใช่ แต่คุณจะต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยใช้สติ แล้วก็เขาเรียกว่าใช้ ใช้ ใช้ ใช้สติ ใช้ความใจเย็นนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ ใช้ประสบการณ์และความ และความรู้ของคุณนะคะ มาปรับใช้กันในการแก้ไขปัญหา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในองค์กรนั่นเองนะคะ สำหรับ บุตรบริวารนะ บริวารลูกน้องในองค์กรในที่ทำงานนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ลูกน้องหรือว่าบริวารค่อนข้างที่จะดื้อสักนิดหน่อย แต่ไม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะกำราบเขาได้ สามารถที่จะควบคุมดูแลเขาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณ อาจจะต้องใจเย็นหน่อย แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเด็ดขาดคุณก็ต้องเด็ดขาดนั่นเองนะคะ อืม สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะคะ การเงินไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ย ขึ้นมาหนึ่งใบก็คือไพ่คิงถือเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญเป็นคนที่ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ ไม่ได้จนนะ เออ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินนะคะ มีความมั่นคงนะคะ และเป็นคนที่ ใช้เงินทำงาน ใช้เงินเป็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบนะคะ ในการใช้เงินนั่นเองนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การลงทุน อ่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้เงินก้อนไปลงทุนในเดือนนี้ให้ระมัดระวังการ ถูกหักหลัง การถูกโกงนะคะ นะ การทำอะไรลับหลังต่างๆนะคะ มีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหานะ เป็นไพ่ของการโกง การ การแบบว่าทำอะไรลับหลัง การไม่หวังดีนะคะ การเลื่อยขาเก้าอี้ การแบบว่าอะไรต่างๆที่มันไม่ดีอ่ะ ที่ ที่ ที่เราไม่สามารถที่จะเอาเงินลงทุนได้ โดยเฉพาะการลงทุนที่มีหุ้นส่วนด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ไม่แนะนำเดือนนี้ให้พักก่อนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าไปดูดวงใหม่นะคะ เดือนนี้พักก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุน ยิ่งถ้าเป็นการลงทุนที่มีหุ้นส่วนนะคะ มากกว่าหนึ่งคน <laughs> หมายถึงว่าถ้าเราทำเองอะ ยัง ยังไม่เจ็บ ยัง ยัง ยังไม่โดน อ่า โกงเท่ากับ การมีหุ้นส่วนนะคะ ดังนั้นทำอะไรทำเองดีกว่า ทำด้วยคนเดียวดีกว่า แล้วก็ต้องศึกษาหาข้อมูลและความเสี่ยงด้วยนะคะ สำหรับการเงินนะคะ ใครที่เดือนนี้นะให้ระมัดระวังมีคนเข้ามาหยิบยืม เข้ามาช่วยใช้เงินแหละ เออ นะคะ เข้ามาหยิบยืมนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งให้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปก่อน เพราะว่าการให้ยืมไปแล้วในเดือนนี้คุณจะไม่มีโอกาสที่จะได้เงินคืนแน่นอนนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกรถามว่าโชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนนี้มีหรือเปล่า โชคลาภลาภลอยมีนะคะ ได้จากความฝันนะคะ แน่นอนนะคะ แล้วก็อืม แต่ถ้าหากว่าได้ได้โชคได้อะไรมาแล้วอะค่ะ ไม่แนะนำให้นำเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นไปทำบุญเพื่อที่จะเสริมดวงด้วยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอะไร หนึ่ง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง สอง นะคะ ทำบุญ อ่า เกี่ยวกับเขาเรียกว่า อุทิศนะ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อุทิศให้ครูบาอาจารย์ บิดามารดานะคะ แล้วก็ อ่า ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำบุญกรวดน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคต่างๆนะคะ การบริจาค แสงสว่าง หลอดไฟนะคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ตรงนี้ทำได้นะคะ อืม เนาะ แล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ สำหรับนะคะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้ว โชคลาภ การทำบุญเสริมดวงไปแล้ว สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ โรคปวดหัว อ่า ปวดหัว ปวดเบ้าตา ปวดไมเกรนนะคะ นอน นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เวียนหัว ความดันขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่นะคะ และระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเขาเรียกว่า การคิดเยอะคิดมากอะ เออ จินตนาการก่อนล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า นะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ตัวเองด้วย ค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวก็หงุดหงิด เดี๋ยวก็เสียใจ เดี๋ยวก็ดีใจนะคะ จะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเนาะ สำหรับนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ให้ระมัดระวังก็คือนะคะ อ่า ใครที่นะคะ ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักของคุณหรือว่าตัวคุณเนี่ยจะตั้งครรภ์ได้นะคะ อ่า สำหรับนะคะ อ่า เรื่องราวของสุขภาพ ถ้าหากว่าใครที่มีญาติผู้ใหญ่ มีพ่อแม่ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่นะคะ มีโรคประจำตัวที่เป็นความดันโลหิตนะคะ โรค มะเร็ง นะคะ มะเร็งใน ช่องท้องนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ นะ มะเร็งเต้านมนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่มันมีความเสี่ยงที่จะติดต่อทางกรรมพันธุ์ได้อะค่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ไปตรวจสุขภาพเนาะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะคะ มันไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกๆคน แต่ว่าให้หา ให้ ให้ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนนะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วย แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่ง เพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวยังไงไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับความรักนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนที่นะคะ โสด ถามว่าคนโสดมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครไหม มี มีแน่นอน เจอกันจากโลกออนไลน์นะคะ ได้เจอคนคนนั้นแน่นอนจากโลกออนไลน์ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ แต่ว่าจะ จะได้คอมมิตกันไหม จะได้คุยกันไหม คุณได้เจอแหละ แต่คุณจะสานต่อหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่คุณนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุย อ่า เขาเรียกว่าสถานะโสด แต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่มีความ อ่า ไม่มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ไหมนะคะ คุณอยากจะพัฒนาแหละนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังไม่ใช่โอกาสที่ดีนะคะ ที่จะ อ่า ขอความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอาจจะ ยังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่ยัง ที่ยังอาจจะไม่แน่ใจว่า เราทั้งคู่พร้อมที่จะ เริ่มต้นสถานะใหม่แล้วหรือยังนะคะ อาจจะต้อง อยู่ในสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วอย่างที่ไมค์บอกเนาะ ถ้าหากว่าใครที่ แต่งงานแล้วและพร้อมที่จะมีลูกนะคะ ก็ยินดีด้วยมีได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีโอกาสที่คุณจะได้ตั้งท้องตั้งครรภ์เนาะ สำหรับผู้หญิงอะนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่พร้อมต้องควบคุมดูแลให้ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะมีอารมณ์ เอ่อ พ่อแง่แม่งอนกันสักหน่อยนะคะ จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าหงุดหงิดง่ายนะคะ จะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยจะตรงกัน ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของรักสามเศร้า รักเราสองสามคน มือที่สามนะคะ ถามว่ามันจะจบไหมในเดือนนี้ คุณอยากจะออกมามากๆนะคะ อ่า ถามว่าจะจบไหมใน อาจจะระมัดระวังในเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย การมีปากเสียงกัน แต่ถามว่าจะจบไหม ไพ่ The World ขึ้นมา มีโอกาสที่จะจบนะคะ ในเดือนนี้อาจจะเป็นปลายปลายเดือน ถ้าหากว่าได้คุยกันได้เคลียร์กันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ